เอาล่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุณณาเกมเมอร์ทีวีนะคะ เสียงอาจจะแหบๆหน่อยเนาะ เพราะว่ายังไม่หายป่วยดีนะคะทุกคน
ให้มีหางเสียงหน่อยสิ
พยายามจะปรับเสียงให้แล้วนะทุกคนนะแต่โคตรเจ็บคอเลยว่ะดู
เออ
อุ้ยจิ๊บเป่งละ เออนัวแม่ง แล้วทำไมเองไม่มากลางล่ะคะ มึงมากลางเซ่
ร้อนบอกให้หยิบอาปาเช่ดื่มนิดนึง
ไม่ยายแล้วก็บอกให้แต่บัชชีบัชชีไม่รู้ว่าเราทำคลิปอยู่อ่ะ
เราเร็ว ยายหนักกว่าเองอีกนะ ยังไม่ดื่มอีก
คุณเธอก็มากลางหน่อยสิคะ มากลางหน่อยค่ะ เป็น เป็นนิ้ว เป็นตะคริว เป็นอะไรกันนักหนานะคะ
ช้อนทองเดี๋ยวไม่กิน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ด่ามึง แหกปากอยู่ได้
ซด ซดน้ำเจาะซะหน่อย ซดน้ำยาหน่อย
เอาเอา
อุโบสถเอ้ย
กินยาจิบนิดเดียวนะ
ตะขาบก็อยู่ในปากอะ
อย่าจิบเยอะ ก็จิบไปนิดเดียวอย่าเทลงไปเยอะจิบนิดเดียวนะเขาเรียกจิบเขาไม่ได้กินจิบ
พี่แปะ
อะไรของแกนักหนาเนี่ย
เขี่ยเอ้ย
ช้อนทองแกอย่าหยาบคายให้มันมากนักหนา
อัดคลิปอยู่
อาคิดว่าด่าอะไรไอ้เตี้ยน่ะเออพอแล้วแค่เนี้ยพอยายน่ะหนักกว่าเองอีก
โอเคกลืนตะขาบแล้ว
จะจะไปกลืนทำไมอ่ะ
กลืนไปแล้วอ่ะ
กลืนก็หาใส่ไปใหม่สองเม็ด
โอ้ยทั้งเปรี้ยวทั้งนี่ขอคำขออภัยในคำอุทานนะจ๊ะ
หนูสอบอ่ะ
อะไรจ๊ะรู้
หนูสอบ
ตายหาซะไป
กินยาลูกโอมอาบน้ำแล้วลูกมา
ไม่
ปวดหัวนะ
ฮะ
ปวดหัวไหม
อะไรนะ
ปวดหัวไหม
ปวด
ปวดหัวเดี๋ยวเย็นกินยานอนแกไปอยู่ตรงนู้นไปแกอย่ามาทางนี้เดี๋ยวเป็นไข้มาแล้วทีนี้หนาวอ่ะ
งั้นขอเอายาแก้ไอนะโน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 ไม่เอายาหมอนะโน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 ไม่ได้โนไม่ได้เป็นคนบ้า
ประสาท
ระวังแข็งนะคะ
ไอ้ออมหยุดหยุดเถอะ
เตือนแล้วนะคะระวังจะแข็งนะจ๊ะ
เดี๋ยวขนมให้ฉันหน่อยเพื่อน
โอมออกไป
เดี๋ยวขนมหน่อย
เถียงกันเดี๋ยวคิดทำไมนะเดี๋ยวติดเชื้อ
ถอยได้เลย
ไอเป็นหวัด
ทานขนมมันก็ไม่ติดเชื้อหรอก
หืมเดี๋ยวตบปากเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินยายปวดหัวนะเนี่ยที่พูดเนี่ยไม่ได้ลืมตานะ
ปากสุนัขจังเลยค่ะ ปากสุนัขจังอ่ะอเลนอเลนมึงจะพาเพื่อนแพ้เข้าใจปะ เขาเรียกว่า ยังไม่ทันชนะก็เสือกปากดี สกอร์เท่าไหร่เองห่างกันแค่สามสกอร์ นี่มันไม่ใช่มันวัยเยาว์นะคะ ราชามารหัวขนมากกว่าไอ้พวกนี้ ราชามารวัยเยาว์ดูชื่อมันเถอะ ฉะนั้นกับผีสิมันปากหมาขนาดนั้นอะ ใครมันจะให้อภัย ไม่ค่อยชอบคนปากหมาหรอวะทุกคน
แล้วก็หนึ่งนี้แกเป็นนิสัยอย่างนี้
เข้าใจปะ ทำนองนั้นทุกคนนะคะ
กินมัน
แล้วแม่จะยุ่งอะไรวะ
พูดจาหยาบคายอ่ะ
กินแล้ว
<coughs>
ใครอยากกินมันหรือเปล่า
หากูเป็นโควิดหรือเปล่าวะเนี่ย
กินระวางไว้ให้มันหายเย็นก่อน
ใคร กินไปแล้ว
ต้องให้มันหายเย็นก่อนนะออกมาตั้งไว้ข้างนอก
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า พายุน้ำแข็งถอย
แม่มันมาอือนี่เนี่ยสมหน้ามึง อีดุมอิงพระ กูไม่เว้นมึงหรอกค่ะ ว่าตายทั้งผีหรือเปล่าวะ เฮ้ย นาคอสสวยอยู่ สวยที่แปลว่า อาเลนแม่งก็ขยันตายเนี่ย มึงหยุดตายก่อนได้ไหมเลน ไอเวนเอ้ย ไหวอยู่ปะวะ ไหวอยู่มั้ง เทกูจะแตก เออ สวย ตอนนี้ก็น่าจะเตียวเซียนแบกนะ
ใครจะได้ขึ้น
เตียวเซียนกับเทลแบก
ต่อไปกันนะ
ตายหาซะ
เราชนะได้นะ
ตอนนี้ก็เหลือแค่อาการไอกับอาการเจ็บคอนิดๆหน่อยๆแล้วคน ก็ใกล้จะหาแล้วนะ อ่านคลิปไปกี่นาทีวะ อ่านคลิปไปเจ็ดนาทียี่สิบห้าวิ ไอยอนแม่งก็ยิงลูกจังลูกจังเลย สวย
An enemy has been defeated. Nice assisting. Nice assist. Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรืองความมืดซ่อนอยู่
Shut down. โจมตี Dark Slayer
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าก่อนปากเก่งใส่ใคร ก็ควรที่ชนะควรที่จะชนะเขาให้ได้ก่อนอย่าเพิ่งปากเก่งใส่เขานะคะ ชนะเขาให้ได้ก่อนก่อนที่จะมาปากเก่ง นะจ๊ะ ไม่งั้นก็จะเป็นอย่างนี้แหละ จบให้เลย เมทที่ดีค่ะทุกคนเมทที่ดี เมทที่ดีเขาจะไม่ปากเก่ง นะคะ โอเคจบคลิป ต้นไม้ได้เอ็มเหรอเนี่ย พระเจ้า โอเค ไม่เป็นไร ก็ไม่น่าแปลกใจนะ ถ้าตัวมันได้ เอ็ม วี พี สกิลวาเลนไทน์ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ